สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะพามาดูในส่วนของการแนะนำในส่วนของอาวุธนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอาวุธในแต่ละชิ้นเนี่ยมันเหมาะสำหรับการใช้กับ Pokemon ตัวไหนบ้างนะก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นะฮะก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะครับโอเคก่อนที่จะเริ่มนะครับก็ขอแนะนำช่องใหม่หน่อยแล้วกันนะก็ ทำช่องขึ้นมานะครับสำรองไว้นะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าในส่วนของช่อง Plern Zone เนี่ย โดน YouTube ระงับไป สิบสี่ วันครับครั้งล่าสุดนะที่ที่ผ่านมานะครับทำให้นะครับช่องนี้มันมีโอกาสที่จะปิดตัวลงได้นะถ้าเกิดว่ามีการละเมิดกฎชุมชนอะไรอย่างนี้อีกนะก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตจะโดนที่ตัวไหนนะเพราะว่า คือมันมันตรวจสอบค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันเป็น เอ ไอ ตรวจสอบระบบนะผมก็เลยทำการสร้างนะครับช่องสำรองมาไว้ครับชื่อว่า Plern Zone Gaming นะครับก็เดี๋ยว pop-up เด้งขึ้นมานะครับแล้วก็ ในส่วนของลิงก์ช่องก็เดี๋ยวแปะไว้ใต้คลิปก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับก็ อันนั้นก็จะมีคลิปใหม่อยู่บางคลิปนะครับก็อาจจะเป็นช่องสำรองกรณีสมมติ ช่องหลักปิดตัวลงหรือมีปัญหาอะไรต่างๆนะครับผมก็จะถ่ายคลิปวิดีโอทั้งหมดไปอยู่ในช่องใหม่ทั้งหมดนะฮะ โอเคก็ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับผมอ่ะโอเคก็ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับก็กดเข้าไปนะฮะที่ Pokemon ก่อนผมพาไปดูก่อนนะ นี่ครับสมมติผมเลือกอ่าสไตล์มานะครับผม แล้วก็เลือกไปที่ status ไปนึงนะครับ ก็ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอ่าสายนะครับ Pokemon ต่างๆก่อนแล้วกันก็ปกติ Pokemon มันก็จะมีสายโจมตีนะสายป้องกันนะครับสายแท้งนะครับพวกสาย support แล้วก็พวกสายควบคุมต่างๆนะอย่างยกตัวอย่างเช่นเนี่ยตัวนี้ครับสไตล์เนี่ยนะครับผม ก็วิธีดูนะครับว่า Pokemon ตัวนี้เป็นสายไหนนะครับนี่ครับเราดูตรงอ่าจะเขียนว่า โบนัสนะครับการรวบรวมนะอยู่ที่นะครับอ่า physical attack นะครับเป็นโจมตีแบบกายภาพนะเพราะฉะนั้นนะครับ อ่า ไอเทมที่เราสวมใส่ให้กับ Pokemon เนี่ยควรจะเป็นไอเทมที่เสริมสร้างในส่วนของโจมตีกายภาพนะครับแต่มันก็จะมีในส่วนของ Pokemon บางตัวนะครับที่แบบว่า ตรงหน้าโบนัสเนี่ยเขียนโจมตีกายภาพแต่ว่า skill ทักษะด้านในเนี่ยเป็นโจมตีพิเศษก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะเข้ามาดูด้วยอย่างสไตล์เนี่ย ก็จะเป็นโจมตีกายภาพนะครับทั้งแบบด้านหน้านะรายละเอียดด้านหน้านะครับแล้วก็ทักษะด้านในก็จะเป็นโจมตีกายภาพด้วยถามว่าดูตรงไหนนะครับนี่ครับดูตรงคำว่านี่ครับ P จุด เอ ที เค นะมันคือ physical attack นะครับคือโจมตีกายภาพนั่นเองนะเพราะฉะนั้นไอเทมที่สวมใส่ของเขาก็ควรจะเป็น skill สวมใส่ที่เพิ่ม skill โจมตีกายภาพนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับผมก็เดี๋ยวผมพาไปดูสายควบคุมอีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน สายควบคุมเนี่ยยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ไหม ตัว S ไหม rank S ดีไหม นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ รู้จักฮูป้าไหมครับ นี่ฮูป้าตัวนี้นะฮะ อ่ะโอเค แน่นอนครับฮูป้าเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นพวกสไตล์ Pokemon สายควบคุมเนี่ย มันจะมีโบนัสรวบรวมเป็นพวกอ่าลักษณะแบบว่าเพิ่มเลือดนะ หรือไม่ก็เพิ่ม speed ถ้าเป็นเพิ่ม speed เนี่ยจะเป็นพวกเกงก้า พวกอะไรพวกนี้นะ แต่ถ้าเป็นพวกอ่า สายควบคุมแบบอื่นก็จะมีพวกเพิ่มเลือดนะ เราจะเห็นดีว่ามันจะเพิ่มเลือดนะครับ ทักษะด้านในนะครับ มันก็จะเป็นทักษะการโจมตีของ Pokemon มันเองนะก็เป็นสาย special attack อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอาวุธที่สวมใส่เนี่ยก็ต้องเป็นอาวุธที่เพิ่มพวก speed เพิ่มเลือดนะ นะครับผม ถ้าเป็นพวกควบคุมอย่างเกงก้าเนี่ยก็ใส่พวก speed นะ แล้วก็พวกฮูป้าหรือเดนซี่เนี่ยที่เป็นสายควบคุมที่เพิ่มเลือดเนี่ยก็จะใส่ไอเทมที่เป็นเพิ่มเลือดแทนนะ ต่อมาครับ Pokemon พวกสายแทงนะ ถามว่าสายแทงดูยังไงนะครับ Pokemon สายแทงที่เห็นเด่นชัดที่สุดจะเป็นตัวนี้นะ อ่าบอสโคโดรานะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างเถื่อนตัวนี้ฮะ นี่ครับ ตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าเป็น Pokemon สายอ่าสายแท้งเนี่ยหรือสายป้องกันเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นบอสโคโดราแล้วกัน ตัวนี้ครับจะเป็นสายแท้งแบบแบบอ่า physical def นะครับ ก็หมายถึง อ่าป้องกันนะครับทางกายภาพเป็นหลักนะครับผมเห็นไหมฮะ ดูจาก stat โดยรวมเนี่ยมันจะเน้นไปทางป้องกันกายภาพเป็นหลักนะครับ ตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ เห็นไหม แล้วก็ทักษะด้านในเนี่ยจะเป็นโจมตีแบบอ่า physical attack ซะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่นะครับ Pokemon ที่โจมตีกายภาพนะครับที่เป็น P attack เนี่ย physical attack ก็จะมีพลังป้องกันที่เน้นไปทาง physical def นะครับผม เพราะฉะนั้นไอเทมที่สวมใส่เนี่ยควรที่จะเป็นไอเทมที่เสริมสร้างนะครับพลังป้องกันทางกายภาพนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะฮะ เออตัวนี้ดีกว่ามิโลคาลอสนะครับผมมิโลคาลอสเนี่ยก็จะเป็นสายแท้งอีกตัวหนึ่งที่เป็นแท้งลักษณะแบบว่าป้องกันพิเศษนะครับ จะเห็นได้ว่าพลังป้องกันพิเศษของมิโลคาลอสเนี่ยค่อนข้างเยอะเด่นชัด อยู่ stat หนึ่งเลยนะครับ เห็นไหม Special Def อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไอเทมที่สวมใส่ของมิโลคาลอสเนี่ยก็จะเป็นไอเทมที่เสริมสร้างทางพลังป้องกันพิเศษนั่นเองนะครับผม ก็หลักๆวิธีดู Pokemon นะครับว่าเป็นสายไหนก็ดูประมาณนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของไอเทมกันนะครับว่ามันสามารถที่จะสวมใส่อะไรได้บ้างนะครับ ก็ให้เรากดเข้ามาที่จั่วตรงนี้ครับ ตรงสุ่มกาชานะ แล้วก็เข้าไปที่ตรงที่เราจั่วไอเทมนะครับ ก็เข้ามาที่ Trinket Card Draw นะครับผมก็ตรงนี้นะครับจะเป็นการสุ่มกาชาที่ เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์สวมใส่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแบบคร่าวๆนะ ผมจะพาไปดู preview นะครับตรงขวานะฮะนี่ครับมันก็จะมีไอเทมนะครับที่เราจะได้รับนะครับ มันก็จะมีไอเทมหลากหลายสีแหละนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูกันแล้วกันนะ เอาแถวบนเลยก็ได้ง่ายๆนะฮะ ก็อย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับไอเทมสีผมจะอธิบายประมาณสีม่วงก็พอเนาะเดี๋ยวมันจะกินเวลาเกินไปนะยกตัวอย่างเช่นนะครับ ก็เป็น Apple ตัวนี้แล้วกัน อย่างที่เห็นนะครับอ่า Leftover Apple เนี่ย Apple ตัวนี้ครับมันก็จะให้ stat พื้นฐานเนาะก็จะเป็นเลือดนะครับ โจมตีกายภาพโจมตีเวทนะครับให้เท่ากันเลยเห็นไหมฮะแล้วก็ให้พลังป้องกันกายภาพและเวทเท่ากันไหมครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเนาะแล้วก็ให้ speed นะครับ ซึ่ง stat พื้นฐานตัวเนี้ยทุกไอเทมทุกชิ้นเนี่ยมันให้เท่ากันหมดแหละนะครับผมแต่มันจะต่างที่นี่ครับสังเกตเห็นคำว่าเอฟเฟกต์พกพาไหมนะฮะอย่างเอฟเฟกต์พกพาตรงนี้นะครับมันจะได้ในส่วนของการ ฟื้นฟูเลือดนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อถือ Pokemon Pokemon ถือไอเทมชิ้นนี้นะแล้วก็ในการต่อสู้เนี่ยเมื่อสิ้นสุดแต่ละรอบเนี่ยจะฟื้นฟูเลือดเท่ากับ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของเลือดสูงสุดนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปครับก็คือ Pokemon ที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับเลือดเนี่ยต่างๆเนี่ยมันคือ Pokemon สายควบคุมนะครับยกตัวอย่างเช่นฮูป้าก็ได้นะครับฮูป้าสามารถใส่ตัวนี้ได้นะครับก็จะเป็น support เพิ่มเลือดนะครับสาย ควบคุมไปแหละสามารถใส่ได้ดีนะครับไอเทมตัว Apple เนาะ ถัดไปนะฮะ เรามาดูกล่องสีดำนะฮะกล่องสีดำเนี่ยมีชื่อว่าอะไรเนี่ย Magmarizer นะครับ Magmarizer ตรง stat พื้นฐานผมไม่พูดถึงแล้วกันนะมันได้ทุกอันเรามาดูเอฟเฟกต์พกพากันนะครับเขาบอกว่า ไอ้กล่องตัวนี้ครับถ้าเกิดว่า เราสวมใส่เนี่ยมันจะได้ speed เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเออได้ speed ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะครับแล้วก็ได้พลังโจมตีกายภาพเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะในสองรอบแรกนะเพราะฉะนั้นครับไอเทมชิ้นนี้ครับเด่นไปทาง speed ใช่ไหม พอเด่นไปทาง speed ปุ๊บจะมี Pokemon พวกสายควบคุมเนี่ยจะใส่ได้ดีและ Pokemon ที่สายควบคุมตัวนี้จะต้องเป็น Pokemon ที่โจมตีกายภาพด้วยเพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์สองอันเห็นไหมฮะเอฟเฟกต์อันนึงเพิ่ม speed เอฟเฟกต์อันนึงเพิ่มป้องโจมตีกายภาพเนาะ physical attack นะครับผมเพราะฉะนั้น Pokemon ที่ เป็นสายควบคุมนะฮะ แล้วก็โจมตีกายภาพด้วยก็ควรสวมใส่ไอเทมชิ้นนี้เนาะทำไมถึงต้องใส่ชิ้นนี้ครับเพราะว่าการที่ Pokemon คุณเนี่ย speed เร็วเนี่ยคุณจะมีโอกาสที่จะได้โจมตีก่อนแล้วคุณจะได้ควบคุมศัตรูก่อนนั่นเองนะประมาณนี้นะครับนอกจาก กล่องที่เพิ่ม speed แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเนี่ยมันจะมีกล่องสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลเนี่ยก็จะเหมือนกันครับมันก็จะเพิ่มนะครับ speed ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตรงนี้ครับมันจะเพิ่มพลังโจมตีพิเศษนะครับ อ่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สองรอบแรกเนาะอันนี้ก็จะเหมาะกับ Pokemon ที่อ่าเป็นสายควบคุมนะฮะแล้วก็เป็นโจมตีแบบเวทนะโจมตีพิเศษนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับผม ก็อาจะเป็นในส่วนของตัวนี้ครับ King Lock นะเป็นมงกุฎสีทองนะครับเป็นมงกุฎพระราชานั่นเองนะไอเทมชิ้นนี้ครับเพิ่ม speed ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะให้ Pokemon ที่สวมใส่ครับแล้วก็ในการต่อสู้เนี่ยมีโอกาส สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำให้ศัตรูนะครับเป็นใบ้นะหลังการโจมตีนั่นเองนะซึ่งนะครับ ไอเทมชิ้นนี้ครับแน่นอนครับ การที่เพิ่ม speed อย่างที่ผมบอกครับเพิ่ม speed คือเหมาะสำหรับ Pokemon ควบคุมอยู่แล้วนะแล้วก็จะมี debuff ใส่ศัตรูด้วยเนาะเป็นใบ้อะไรประมาณนี้นะ ไอเทมชิ้นถัดไปนะครับก็คือชิ้นนี้เลยนะครับเป็นผ้าเอาไม่ใช่ผ้าดิเอาใบไม้ ใบไม้สีฟ้าก่อนละกันนะครับ Mental Herb นะครับเป็นตัว herb เนาะ อันนี้ครับจะได้พลังป้องกันกายภาพเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันเวทเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อให้ Pokemon ตัวนั้นสวมใส่นะ แล้วก็เมื่อเข้าการต่อสู้เนี่ยนะครับเมื่อได้รับความเสียหายเนี่ยจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะลบล้างเอฟเฟกต์ทำได้เพียง สอง ครั้งเท่านั้นในการต่อสู้เนาะเพราะฉะนั้นไอเทมชิ้นนี้ครับอย่างที่บอกครับเพิ่มพลังป้องกัน ทั้งกายภาพและเวทเนาะเหมาะสำหรับ Pokemon สายแทงนั่นเองนะ ก็เอาไปให้สายแทงใส่นะครับก็จะช่วยได้นะครับผม ไอเทมชิ้นถัดไปนะครับเป็นผ้าแดงตรงนี้ดีกว่าเป็น Focus Band นะ Focus Band เนี่ยให้อะไรครับให้เลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ในการต่อสู้ครับเมื่อรับความเสียหายร้ายแรงมีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะล้น พ้นนะครับ จากความเสียหายนะครับรอดนะ คือจะไม่โดนหนักอะนะครับผม สำหรับไอเทม Focus Band เนี่ยก็แน่นอนครับเหมาะสำหรับ Pokemon สายควบคุมเนาะอย่างที่ผมบอกนะครับผม ก็เพิ่มเลือดนะแต่ว่านะครับ สาย damage ก็สามารถใส่ได้นะเออตัวนี้นะครับผม ถัดไปนะครับไอเทมชิ้นไปจะเป็นถุงนี้แล้วกัน Soft Sand นะอ่ะในส่วนของ Soft Sand เนี่ยมันจะไม่เหมือนคนอื่นแล้วนะฮะ Soft Sand เนี่ยแน่นอนครับ stat แรกครับให้เพิ่มเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ speed ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ Pokemon ที่สวมใส่ แล้วก็มีเอฟเฟกต์พิเศษอีกอย่างนึงก็คือ Pokemon นะครับธาตุแมลงนะครับธาตุพืชธาตุดินนะครับจะทำ damage เพิ่มขึ้นนะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับไอเทมชิ้นนี้นะครับเหมาะสำหรับ Pokemon อ่าเฉพาะทางนะครับก็อย่างที่บอกแหละเป็นธาตุแมลงธาตุพืชธาตุดินนะครับใส่แล้วจะตีแรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะได้เลือดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ speed ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ต่อมาเป็นผ้าสีน้ำเงินตรงนี้นะฮะก็เป็น Silk Scarf นะครับผมก็ จะได้เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ speed ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นสำหรับธาตุพลังจิตความมืดและปกตินะครับผมเพราะฉะนั้นครับไอเทมเฉพาะทางสังเกตได้เลยครับมันจะเพิ่มเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม speed ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อมาเป็น Spell Tag นะครับอันนี้ก็จะได้เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแล้วก็ได้ speed ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้ damage นะครับธาตุผีธาตุพิษนะครับธาตุน้ำแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเป็น Dragon Fang นะครับจะได้เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ speed ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Pokemon มังกร Fairy ไฟนะครับโจมตีแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดไปนะครับเป็นก้อนหินตรงนี้ครับเป็น Hard Stone นะครับ Hard Stone จะได้เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ speed ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Pokemon นะครับธาตุหินนะครับ Pokemon ธาตุเหล็กธาตุน้ำแข็งจะได้ damage แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาเป็นผ้าสีดำนะเป็น Black Belt นะอันนี้ก็ได้เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ speed ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Pokemon ธาตุบินเนี่ยต่อสู้แล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยจะได้ damage แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับเป็นทิชชู่นะครับเป็น ไม่ <laughs> ทิชชู่เด <laughs> เป็น Metal Coat นะครับเป็นแผ่นเหล็กนะอันนี้นะครับเขาบอกว่านะครับอ่า physical damage นะครับจะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อ่า physical def นะครับ จะเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือต้านทานนะครับเจาะทะลุนะก็อันนี้จะเหมาะสำหรับ Pokemon นะครับสายแท้งเลยนะครับแท้งกายภาพด้วยนะพวกบอสโกโดล่าอะไรประมาณนี้นะ ต่อมาเป็นแผ่น disc นะครับเป็น Fairy Store Device นะอันนี้เหมือนกันนะครับจะมีสายแท้งกายภาพก็ต้องมีสายแท้งอ่าป้องกันเวทด้วยนะครับอันนี้จะเพิ่ม Special Damage Bonus Increase สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ Special Def Ignore นะครับอีก สิบสอง อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะนี่สำหรับสายเวทป้องกันเวทนะ ต่อมาเป็นกำไลนะครับ Power Weight นะครับกำไลเขียวนะกำไลเขียวเนี่ยจะเพิ่ม Critical นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Critical Damage อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะก็สำหรับ Pokemon ที่อยากตีติดคลีนะครับใส่ชิ้นนี้จะติดคลีได้ค่อนข้างดีขึ้นนะ ต่อมานะครับเป็นอ่า Odd Ensense นะครับ อันนี้นะครับจะได้ในส่วนของ Block Increase สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Block Intensity Increase นะครับ คือสถานะป้องกันพวก debuff ต่างๆนะ ต่อมาเป็นอันสุดท้ายแล้วกันเป็นโซดิวนะโซดิวได้เลือด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้ Recovery เลือดนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคนที่สวมใส่ อันนี้ก็สำหรับเหมาะสำหรับสายแท้งก็ได้นะครับสำหรับสายควบคุมก็ได้นะ ที่เหลือนะครับไปลองไล่อ่านกันดูนะฮะ มันก็จะมีหลายๆอย่างนะ เพิ่มคลิ แล้วก็เหมาะสำหรับ Pokemon สายปิกาจูอะไรประมาณนี้นะครับ เพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพอะไรพวกนี้นะฮะ ก็มีหลากหลายเลยนะครับ เยอะมากๆ กระดูกนี่ก็จะเน้นไปทางกายภาพเนาะ ให้ Pokemon กะละกะละใส่ก็จะเก่งขึ้นนะครับ นี่ครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่า แนะนำนะครับการสวมใส่อาวุธนะให้กับ Pokemon ต่างๆ เราก็ต้องดูก่อนนะครับว่า Pokemon ที่เราใช้งานอยู่ที่เราปั้นอยู่เนี่ยมันเป็น Pokemon สายไหนนะ ก็วิธีดูสายก็แนะนำบอกไปแล้วนะ เมื่อเรารู้สายแล้วนะครับ เราก็จะสวมใส่ไอเทมที่ถูกต้องนะครับ มันจะเสริมเสริมสร้างนะทำให้ Pokemon เก่งขึ้นนั่นเองนะ อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้คิดว่าน่าจะครบถ้วนนะ ขาดตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยในนี้ด้วยนะครับ ก็ก่อนจะจากกันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ